ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำกันนะคะ ทุกคนมาดูค่ะสถานที่เวลาพี่น้องชาวเชียงตุงเขามาเที่ยวนี่นะคะ ก็จะมีผู้ดูแลรถให้นะคะ ก็คือเวลาเราจอดเนี่ยก็ต้องจอดเป็นระเบียบไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะคะ ไป เย็นจังเลยลมเย็นแต่ว่าไม่มี ไม่มีแดด มีไอติมมาขายถึงที่นี่นะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า สิบสาม หลักค่ะ ทุกๆปีก็จะจัดงาน แต่ว่าปีนี้ก็อาจจะแบบ เอ่อ อุ๊ย นี่ก็อาจจะเป็นวันแรกของปีของเรา ว้าว ไปทางนู้นแล้ว ทางเดินต้องเดินในนาในนา ระวังลื่นนะ สไลด์ลงไปเลย เอารถมันจอดที่นี่เลยเหรอ รถขายของแน่ อ้าว เอฟ ซี เหรอ ได้ยินเสียง มาเล่นน้ำแล้วใส่ขายาวมา แต่ไม่เป็นไรเราเอาขาสั้นมา จักกัน ดูเขาขายของไปเลย ตามทาง
ห้องน้ำเนี่ยเวอร์เกินกามาทางไหนเนี่ย
<laughs> วิดีโอ
เอา
เสี่ยวกับห้องน้ำ เก็บห้าร้อยห้าร้อยจัด นี่ทางลง นี่ทางลง
ลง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 
ทางลง จะเข้าซะหน่อย <laughs> เอาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเหรอ อ้าวทำอะไรเป็นเตี่ยวขาสั้นมาเลย อะไรเนี่ย อ้าวเขาขาเตี่ยวเขาย้ำมาเหรอ ลองดู ขาจะยาวไหมเนี่ย
ลงทางนี้เลย
นี่จะลงที่นา ตั้งตั้งโคการตั้งเป็นปลุกเลย มาแอวนำซึ่งโกนำอะ
มาเจ๊งกันเลย เอ้ย
นี่นะ
มาเจ๊งกันเลยมาเจ๊งกันเลย
ขับรถนางอ้าวปล่อยเขาละ
มาเจ๊งมันกันเลย เอ้ยลองลองลอง
ลองดูลองดู
โอ้ย โอเคอยู่โอเคอยู่
อุ้ยไม่นะ ถ่ายอยู่เหรอ เอ๊ะได้อยู่ได้อยู่ อย่าให้เปียก ถ่ายหน่อยสิ เออเออมันเปียกมันเปียก